วันคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะนะคะขอบคุณมากๆต้นไม้พอดีเมื่อคืนฝนตกด้วยค่ะ จะมีทุกอย่างค่ะ มะเขือก็มีเห็นไหมคะสวยๆทั้งนั้นเลยต้นไม้นะคะ อ๋อนี่ต้นไทรเกสรนะคะ มีผีเสื้อนะคะผีเสื้อ สวยนะคะสวย ดูผีเสื้อกันนะคะ แมลงภู่ตอมอยู่นะคะ แมลงภู่มากิน วันคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะนะคะขอบคุณมากๆ ค่ะเพื่อนๆคะ วันนี้นะคะก็จะพามาที่ อนุสาวรีย์นะคะ ตรงนี้ดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มันก็ไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไรนะคะเพื่อนๆพอทราบไหมคะ วันเห็นก็ มีรากน่าจะเป็นรากไทร แมลงภู่นะ แมลงภู่หรือผึ้งคะผึ้งใช่ไหมคะ ผึ้งมากินน้ำเกสร อันนี้ดอกมะลินะคะน่าจะเป็นมะลิซ้อนนะคะ แมลงภู่นะ แมลงภู่หรือผึ้งคะผึ้งใช่ไหมคะ ผึ้งมากินน้ำเกสร จะมีหลายส่วนอยู่นะคะ อันนี้ต้นอะไรไม่น่าจะเป็นเข็มนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ ใหญ่ อันนี้เรามาดูใกล้ชิดแล้วนะคะเมื่อกี้ดูไกลๆนะ นี่นะคะ อันนี้ต้นอะไรนะคะเพื่อนพอทราบไหมคะเนี่ยสวยมากเลยตักเกสรนะคะ มีผีเสื้อนะคะผีเสื้อ นี่ค่ะ อันนี้มันก็ไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไรนะคะเพื่อนๆพอทราบไหมคะ วันเห็นก็ มีรากน่าจะเป็นรากไทรต้นตะโนดที่เห็นไกลๆนะคะ จะพาไปดูต้นไม้ป่ะคะ รากสวยมากเลยนะคะ รากไทรมากนี้นะคะมีต้นตะโนดด้วยนะคะนั่น สวยมากเลยนะมีน้ำตกด้วยนะคะ น้ำตกก็จะเห็นอยู่ตรงโน้นนะคะน้ำตกสวยๆ ธรรมชาติจริงๆนะคะ นะคะต้น ดอกไม้ค่ะ ต้นไม้พอดีเมื่อคืนฝนตกด้วยค่ะ จะมีทุกอย่างค่ะ มะเขือก็มี อุ้ยกระรอกต้นตะโนดที่เห็นไกลๆนะคะ จะพาไปดูต้นไม้ไม้ดอกนะคะ เห็นไหมคะสวยๆทั้งนั้นเลยต้นไม้นะคะ อ๋อนี่ต้นไทรทอง อุ้ยกระรอก ไม้ดอกนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ วันนี้นะคะก็จะพามาที่ อนุสาวรีย์นะคะ ตรงนี้ แมลงภู่นะ แมลงภู่หรือผึ้งคะผึ้งใช่ไหมคะ ผึ้งมากินน้ำเกสรนะคะต้น ดอกไม้ค่ะ ต้นโตนดที่เห็นไกลๆนะคะ จะพาไปดูต้นไม้ไม้ดอกนะคะ อุ้ยกระรอกป่ะคะ รากสวยมากเลยนะคะ รากใสมากนี้นะคะมีต้นตะโนดด้วยนะคะนั่นค่ะเพื่อนๆคะ วันนี้นะคะก็จะพามาที่ อนุสาวรีย์นะคะ ตรงนี้ทองค่ะนะคะอันนี้เป็นไทรทองค่ะ ไทรทองนะคะ ดอกไม้ค่ะ เอาละค่ะที่รับชมนะคะทองค่ะนะคะอันนี้เป็นไทรทองค่ะ ไทรทองนะคะ เอาเป็นลวกเอาเป็นลวกก็จิ้มน้ำพริก แกงส้มก็ได้นะคะ เอาเป็นลวกเอาเป็นลวกก็จิ้มน้ำพริก แกงส้มก็ได้นะคะ แมลงภู่นะ แมลงภู่หรือผึ้งคะผึ้งใช่ไหมคะ ผึ้งมากินน้ำเกสรเทียนน่าจะเป็นเทียนนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดปลูกได้นะคะ ทองค่ะนะคะอันนี้เป็นไทรทองค่ะ ไทรทองนะคะ เอาละค่ะที่รับชมนะคะถนนที่เห็นไกลๆนะคะ จะพาไปดูต้นไม้ แมลงภู่นะ แมลงภู่หรือผึ้งคะผึ้งใช่ไหมคะ ผึ้งมากินน้ำเกสรของก็ส่วนมากที่ ตามสวนสาธารณะหรืออย่างเงี้ยก็จะมีแบบนี้นะคะ อุ้ยกระรอก ป่ะคะ รากสวยมากเลยนะคะ ใส่มากนี้นะคะมีต้นตะโนดด้วยนะคะนั่น นี่นะคะผีเสื้อ ดอกแคค่ะ ดอกแคก็กำลังออกดอกเลยนะคะ ดอกแคนี่ประโยชน์นะคะเอาไปเป็นอาหารก็ได้ทำกับข้าวนะคะต้นดอก